เคยได้ยินไหมฮะที่บอกว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่สร้างพายุให้กับตัวเองนะฮะแต่พอฝนตกเนี่ยก็บ่นอึบเลยฮะว่าทำไมฝนตกนะฮะตอนนี้กำลังอธิบายบอกว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยปัญหาของเราเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเองแต่พอปัญหามันกลับมามีผลต่อเราเนี่ยเราก็กลับไปโทษว่าปัญหาทำไมมันรุนแรงขนาดนั้นนะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life ครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับวันนี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ สามสิบสี่ ครับ
เอเสเคียลบทที่สิบหก ข้อสิบห้าถึงสามสิบสี่
แต่เจ้าวางใจในความงดงามของเจ้า และเจ้าเล่นชู้เนื่องด้วยชื่อเสียงของเจ้า เจ้าเป็นชู้กับทุกคนที่ผ่านมา และเจ้าก็เป็นของคนนั้น เจ้าเอาเสื้อผ้าบางส่วนของเจ้ามา และเจ้าใช้สร้างปูชนียสถานสูงที่หรูหรา แล้วเจ้าก็เล่นชู้อยู่บนนั้น ไม่ควรมีเรื่องเช่นนี้เลย และต่อไปก็ไม่ควรมี เจ้ายังเอาเครื่องรูปพรรณอันงดงามของเจ้า ซึ่งเป็นทองคำของเรา และเงินของเรา ที่เราได้ให้เจ้า มาสร้างเป็นรูปผู้ชายสำหรับเจ้า และเจ้าก็เล่นชู้กับรูปเหล่านั้น เจ้าเอาเครื่องแต่งตัวที่เป็นผ้าปักไปห่มรูปเหล่านั้นไว้ และเจ้าวางน้ำมันและเครื่องหอมของเราไว้ข้างหน้ามัน ส่วนอาหารที่เราให้เจ้าไว้กิน คือแป้งอย่างดี น้ำมันและน้ำผึ้ง เจ้าก็เอามาวางไว้ข้างหน้ามัน ให้เป็นกลิ่นหอมที่พึงใจ และก็เป็นอย่างนั้น พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ ยิ่งกว่านั้นอีก เจ้านำลูกชายของเจ้าและลูกสาวของเจ้า ซึ่งเจ้าคลอดให้เรานั้น ไปถวายบูชาแก่พวกมัน เพื่อให้มันเผาผลาญ การเล่นชู้ของเจ้าเป็นสิ่งเล็กน้อยอยู่หรือ เจ้าฆ่าลูกของเราแล้วถวายพวกเขาให้แก่รูปเหล่านั้น และในการน่าสะอิดสะเอียนของเจ้า และในการเล่นชู้ของเจ้านั้น เจ้าไม่ได้จดจำเวลาที่เจ้ายังเป็นเด็กอยู่ ครั้งเมื่อเจ้าเปลือยเปล่าและล่อนจ้อน และดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในกองเลือดของเจ้า ภายหลังจากความชั่วร้ายทั้งสิ้นของเจ้า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่า วิบัติ วิบัติแก่เจ้า เจ้าได้สร้างแท่นสำหรับตน และเจ้าก็ทำสถานที่สูงสำหรับตนตามลานเมืองทุกแห่ง เจ้าสร้างสถานที่สูงของเจ้าตามหัวถนนทุกแห่ง และเอาความงดงามของเจ้ามาทำการลามก อ้าขาของเจ้าให้ทุกคนที่ผ่านไปมา และเจ้าทวีการเล่นชู้ของเจ้า เจ้าเล่นชู้กับคนอียิปต์ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเจ้าที่มักมากในตัณหา เจ้าทวีการเล่นชู้ของเจ้าเพื่อทำให้เราพิโรธ ดูสิ เราจึงเหยียดมือของเราออกต่อสู้เจ้า และลดดินแดนของเจ้าลง และมอบเจ้าไว้ให้กับพวกที่เกลียดชังเจ้า ให้ทำตามใจชอบ คือพวกคนฟิลิสเตีย ผู้ซึ่งละอายในความประพฤติที่มักมากในกามของเจ้า เจ้ายังเล่นชู้กับคนอัสซีเรียด้วย เนื่องจากเจ้าไม่หนำใจ เออ เจ้าเล่นชู้กับเขาทั้งหลาย ถึงกระนั้นเจ้าก็ยังไม่หนำใจ เจ้ายังทวีการเล่นชู้ของเจ้ากับคนเคลเดีย คือแผ่นดินของพ่อค้า แม้กับพวกนี้เจ้าก็ไม่หนำใจเช่นกัน พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่า ใจของเจ้าช่างอ่อนแอจริงๆ ในเมื่อเจ้าทำสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นการกระทำของหญิงแพทย์สยาที่จองหอง คือสร้างแท่นไว้ที่หัวถนนทุกแห่ง และสร้างสถานที่สูงของเจ้าไว้ตามลานเมืองทุกแห่ง กระนั้นเจ้าก็ยังไม่เหมือนหญิงแพทย์สยา เพราะเจ้าดูหมิ่นสินจ้าง เจ้าภรรยาที่นอกใจ ดูสิ เจ้ารับคนแปลกหน้ามาแทนที่สามี ผู้ชายย่อมให้ของขวัญแก่หญิงแพทย์สยา แต่เจ้ากลับให้สิ่งของแก่คนรักทั้งหมดของเจ้า ให้สินบนล่อเขาทั้งหลายเข้ามาจากทุกด้านเพื่อการเล่นชู้ของเจ้า ดังนั้นตัวเจ้าจึงตรงข้ามกับหญิงอื่นในเรื่องการเล่นชู้ของเจ้า ไม่มีใครเข้าหาเจ้าและชักชวนให้เล่นชู้ แต่เจ้ากลับให้สินจ้างในการแพทย์สยา ขณะเมื่อไม่มีใครให้สินจ้างแก่เจ้า เจ้าจึงทำแบบตรงกันข้าม
พี่น้องครับพระธรรมเอเสเคียลเนี่ยเป็นพระธรรมที่พระเจ้าพูดผ่านผู้เผยพระวจนะเอเสเคียล ที่พูดกับเชลยที่อยู่ที่บาบิโลนตอนนั้น ตอนนั้นบาบิโลนก็เป็นกองทัพใหญ่ที่มาโจมตียูดาห์จนแตกนะครับ แล้วก็ได้ตอนนั้นอยู่ในยุคของเยโฮยาคีนใกล้จะจะถึงสุดท้ายแล้วคือยุคของเศเดคียา ตอนนั้นเนี่ยเชลยกลุ่มนี้ที่เข้ามาเอเสเคียลเขาอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ได้เผยพระวจนะถึงสภาพ ที่เชลยต้องต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเขาก็เศร้าสร้อยหดหู่หมดหวังเนี่ย เขาก็กลับไประลึกถึงว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดูแลเขามาแต่ต้น แล้วก็วันนี้ที่เขามาตรงนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาถูกตีสอนโดยพระเจ้านะครับ นั่นเนี่ยพระเจ้าก็พยายามจะให้เอเสเคียลกลับมาทบทวนความคิดของอิสราเอลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่สร้างปัญหาเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นตัวเขาเองที่เขาสร้างปัญหาอะไรหลายอย่างอย่างมากมายนะครับ นั่นเนี่ยคนเราไม่ควรสร้างเงื่อนไขฮะให้เกิดการโจมตีหรือว่าเกิดการทำร้ายตัวเองนะฮะเราเราควรจะระมัดระวังตัวเองอย่าตกอยู่ในเงื่อนไขต่างๆที่ดูแล้วก็ไปบังคับยอมรับว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเพื่อให้ตัวเอง อยู่ในการคุ้มครองของพระเจ้าแล้วพอพระองค์ไม่คุ้มครองเราเองก็ไปโทษพระเจ้านะต้องกลับมาดูว่าเราสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเป็นเป็นคุณหรือเปล่านะฮะมีเงื่อนไขตอนนี้ที่ได้อธิบายว่ามีการเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเร้าการพิพากษาเนี่ยให้เกิดขึ้นเนี่ย อันที่หนึ่งเราพบได้ก็คือว่าในนี้ได้อธิบายในข้อ สิบห้าถึงข้อยี่สิบเนี่ยในนี้ก็อธิบายบอกว่าเขาได้ได้นำ สิ่งที่พระเจ้า อวยพรเนี่ยไปใช้ในการเล่นชู้โอ้โหนี่เป็นเรื่องรุนแรงมากนะฮะ ก็พระเจ้าก็อดทนนานนะฮะแต่ว่าเขาได้ทำสิ่งเนี้ย ไปใช้เพื่อการเล่นชู้นะสิ่งที่พระเจ้าประทานนี่แหละครับนะฮะคือหมายถึงว่ามีพระอื่นที่ไม่ใช่เป็นพระเจ้าเขาควรจะมีพระเจ้าผู้เดียวแต่ว่าเขากลับไปดูไปนมัสการพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงข้อสิบห้าบอกว่าวางใจในความงดงามของเจ้าและเจ้าก็เล่นชู้เนื่องด้วยชื่อเสียงของเจ้าเห็นไหมฮะพระเจ้าก็ให้อิสราเอลมีความงดงามความสวยงามความยิ่งใหญ่มีความมีเกียรติมีชื่อเสียงแต่ก็นำสิ่งนี้ไปเป็นสิ่งที่ไปเป็นการเล่นชู้ไปซะอย่างนั้นนะฮะ ข้อสิบเจ็ดก็บอกว่าเจ้าเอาทองคำของเราและเงินของเราที่เราให้เจ้า มาสร้างเป็นรูปผู้ชายสำหรับเจ้าและเจ้าก็เล่นชู้กับรูปเหล่านั้น นี่เป็นเงื่อนไข ที่อิสราเอลก็ทำตัวเองนะฮะพี่น้องลองพิจารณาสภาพของเราเองก็ได้นะครับว่าเออหลายๆครั้งเนี่ยเราอยู่ในสภาพที่ตกต่ำแล้วก็ดูแล้วยากมากในชีวิตของเรานะครับเราจะต้องกลับไปพิจารณาบ่อยๆนะฮะว่าเอ้ยมีสิ่งไหนไหม ที่เราเนี่ยไปสร้างเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้นะที่อาจจะไม่ใช่เรื่องเรื่องของเราเกี่ยวกับพระเจ้าก็ได้จะเป็นเรื่องของเราในเรื่องของการทำงานก็ได้นะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอุปนิสัยบางอย่างที่เราไปผูกเงื่อนไขบางอย่างแล้วก็ทำให้ บรรยากาศไม่ดีมันก็คนเรายิ้มนะฮะยิ้มก็ก็คือแปลว่ายินดีหน้าบึ้งก็แปลว่าแปลว่าบึ้งใช่ไหมฮะบางคนก็ไปทำหน้าบึ้งแล้วก็บอกว่าเรานั้นไม่คิดอะไรเราก็มีความสุขดีนะฮะแล้วบางทีทำทำอะไรแบบนี้ก็ทำให้เกิดเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆนะฮะ แต่ว่าในอิสราเอลตอนนี้เนี่ยเขาทำเรื่องที่รุนแรงเขาเอาสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเนี่ย ไปใช้ทางที่ผิดเลยนะฮะไปทำสิ่งที่เป็นรูปเคารพอะไรเงี้ยนะฮะ ก็หนุนใจพี่น้องว่าตารางความสามารถที่เรามีที่พระเจ้าให้กับเราอย่าใช้เพื่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับบางคนก็เป็นคนที่มีทักษะที่ดีพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาจนเรามีทักษะที่ดี เราพูดดีเราสื่อสารเก่งเรามีความสามารถบางอย่างที่พระเจ้าให้กับเรามามีของประทานบางเรื่องที่ดูแล้วเก่งกาจนะฮะ แล้วก็ เราเอาสิ่งนี้ไปใช้ทางที่ผิดนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็จะจะพระพิโรธแน่นอนฉะนั้นเราไม่สร้างเงื่อนไขฮะในการทำให้เกิดการพิพากษาของพระเจ้าเกิดขึ้นมาได้นะครับอันที่สองที่น่าสนใจก็คือว่าอิสราเอลเนี่ยเขาไม่มีใจขอบพระคุณอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ นะครับนอกจากเขาสร้างเงื่อนไขโดยการที่เอาสิ่งที่พระเจ้าให้ไปใช้ในการเล่นชู้ก็ยังไม่มีใจขอบพระคุณพระเจ้าด้วยในสิ่งที่เป็นอยู่นะครับในนี้ก็ได้พูดถึงในข้อยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าข้ออธิบายไว้นะครับแทนที่จะ ระลึกถึงพระคุณพระเจ้าแต่เขากลับไปทำบาปนะฮะแล้วก็ไม่ยอมระลึกถึงความจริงของพระเจ้าไม่ระลึกถึงความรักแรกที่พระเจ้าให้กับเขามาแต่เขาไปทำสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับผมก็ชอบในวิวรณ์บทที่สองข้อสี่ข้อห้านะได้อธิบายบอกว่า คือว่าเจ้าละทิ้งความรักครั้งแรกของเจ้าเพราะฉะนั้นจงระลึกถึงสภาพเดิมที่เจ้าตกมาแล้วนั้นจงกลับใจใหม่และทำตามที่ประพฤติในตอนแรก เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ ควรจะเป็นคือเรากลับไปดูชีวิตตัวเองแล้วก็มีใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าดีกว่าระลึกถึงความรักแรกที่พระเจ้าให้กับเรามาจะดีกว่านะครับตอนนั้นเอเสเคียลก็พยายามจะดึงใจ เฉลยตอนนั้นบอกว่าที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะคุณไปสร้างเงื่อนไขเองก็คือว่า คุณได้ย่ำยีพระคุณพระเจ้าไปเสียแล้ว ทำให้สภาพต้องเป็นอย่างนี้นะฮะแค่นั้นเราก็เรียนรู้นะฮะแล้วก็ อย่าไป ทำสิ่งที่เป็นการย่ำยีพระคุณของพระเจ้าเราควรจะกลับมาระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าให้มากๆเข้าไว้ ระลึกถึงความรักดั้งเดิมความรักแรกที่เราได้มีต่อพระองค์นะครับ อันที่สามที่เราพบในตอนนี้เนี่ยเราพบว่าอิสราเอลเนี่ยสร้างเงื่อนไขโดยการทำบาปอย่างต่อเนื่องโดยที่เขาไม่กลับใจเลยครับ ในนี้ก็อธิบาย list ยาวเฟ้ยเลยนะฮะตั้งแต่ข้อยี่สิบหกถึงข้อสามสิบสี่ อธิบายไว้มากมายเช่นมองข้ามความอดทนของพระเจ้าก็คิดว่าพระเจ้าคงไม่เอาเรื่องหรอกนะฮะแล้วก็ทำบาปไปเรื่อยๆเช่นในข้อยี่สิบหกบอกว่าเล่นชู้คนอียิปต์ยี่สิบแปดเล่นชู้กับคนอาซีเรียยี่สิบเก้าเล่นชู้กับคนเคลเดีย สามสิบเอ็ดสร้างแท่นไว้ที่ หัวถนนทุกแห่ง สามสิบสามให้สินบนล่อเขาทั้งหลายเข้ามาจากทุกด้านเพื่อการเล่นชู้มากมายเลยครับเห็นไหมฮะก็สร้าง เงื่อนไขที่ทำบาปแล้วก็คิดว่าพระเจ้าคงไม่ไม่ว่าไม่เป็นไรนะครับทำรูปเคารพไปทั่ว แล้วก็มีมีรูปเคารพมากมายมหาศาลนะใจก็คือรู้แหละว่าเป็นชนชาติของพระเจ้าแต่ก็จะพอใจในการเล่นชู้เล่นรูปเคารพไปเรื่อยๆไม่กลับใจคิดว่าพระเจ้าคง มองว่าไม่เป็นไรมั้งนะพอทำไปก็เห็นสังคมก็ทำกันคนอื่นก็ทำกัน ทำกันทุกคนฉะนั้นฉันก็ทำบาปอีกนิดนึงจะเป็นอะไรไปแต่พี่น้องพระเจ้าไม่ได้ดูอย่างนั้นพระองค์ดูเป็นคนๆและพระองค์ก็ดูทั้งหมดด้วย แล้วพระองค์ก็ถึงจุดแห่งการตัดสินใจว่าชนชาตินี้คงจะไม่ได้แล้วต้องพิพากษานะฮะพี่น้องอย่าให้เราปล่อยใจครับอย่าให้อย่าให้เรา สร้างเงื่อนไขเร้าการพิพากษาลงมานะครับพระเจ้าสัตย์จริงพระองค์ทรงรักเราก็จริงแต่อย่าลืมว่าพระเจ้าก็เป็น ผู้ที่ทรงความยุติธรรมด้วยงั้นเนี่ยคนที่ทำความบาป ย่อมจะต้องไปสู่การกระบวนการการกลับใจการรื้อฟื้น นะครับแล้วถ้าถ้าใครไม่กลับใจไม่เข้าสู่กระบวนการการรื้อฟื้นของพระเจ้าเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้แหละครับก็คืออยู่ในสภาพที่อาจจะถูกพิพากษาแล้วถ้าเรา ยังคงอย่างนี้ไว้ต่อไปเรื่อยๆก็จะมีปัญหาได้นะครับในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบหกบอกว่าเพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศนะครับนี่เป็นปัญหาที่ปัจจุบันเราก็เจออย่างนี้อยู่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยอห์นก็ได้เตือนไว้ข้อสิบเจ็ดก็บอกว่าโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังจะผ่านพ้นไปแต่คนที่ประพฤติตามพระทัย ของพระเจ้าจะดำรงเป็นนิจฉะนั้นในชีวิตของเรา เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปความล่อลวงเราก็ต้องยืนหยัดครับอยู่ในความจริงของพระเจ้า นะฮะต้องเชื่อมั่นว่าเรากับพระเจ้าอยู่แล้วน่าจะเป็นพรเป็นเกลือแสงสว่างรักษาชีวิตที่มีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็ส่องสว่างไปถึงคนทั้งโลกนี้อย่าไหลตาม ค่านิยมของโลกอย่าไหลตามความบาปที่โลกนี้ก็บอกมองว่าไม่เป็นไร นะฮะเวลาที่ วิ่งไปการที่รักษามีจริงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์มีจริงนะฮะ ฉะนั้นวันหนึ่งทุกอย่างจะต้องจบลงแต่พี่น้องให้เรากลับมา ตั้งต้นนะฮะและลึกถึงความจริงนี้ แล้วก็อย่าปล่อยตัวในความบาปนะครับนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้ แนะนำแล้วก็เตือนสติเราเอาไว้ด้วยนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงความรักและมีความยุติธรรมมากมายพระองค์เจ้าขอสบถอวยพรพี่น้องทุกคนที่นี่ด้วย ประทานกำลังใจแก่เราในการที่เราจะมี กำลังยืนมั่นในความจริงของพระองค์และต่อต้านกับกระแสของความบาปในโลกนี้พระองค์เจ้าอย่าให้เรานั้น อยู่ในความบาปแล้วก็ปล่อยความบาปไปเรื่อยๆโดยที่เรานั้นไม่ไม่หยุดไม่ไม่คิดกับสิ่งนั้นหรือกลับใจใหม่สบถช่วยที่เราจะกลับใจใหม่ เดินกับพระองค์เป็นอย่างดีขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คำถามชวนคิดนะครับก็คือว่าพระเจ้าทรงมีพระคุณต่อคุณอย่างไรเมื่อคุณได้กลับใจจากความบาปลองเขียนคอมเมนต์มาสักหนึ่งเรื่องดีไหมฮะว่าพระเจ้ามีพระคุณกับเราอย่างไรบ้างครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe CGN Thai นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อนะฮะถ้าพี่น้องมีพระใจร่วมถวายก็จะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับได้พรพี่น้องนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ